สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้ก็จะมาผัดผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆมาเรามาทำกันนะคะ ก่อนที่เราจะผัดนะคะ เราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ มือไม้ก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ของทุกอย่างก็ต้องล้างนะคะ มาเรามาเตรียมเลยนะคะ อยากให้ผักสะอาดหมดจดนะคะ น้ำครึ่งกะละมังค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่เกลือไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ผักจะได้สะอาดหมดจดนะคะ เพราะว่าผักแต่ละอย่างมันก็มีสารตกค้างเนาะ ถ้ามันไม่สวยไม่งามก็ขายไม่ได้อีก มิฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้สวยงาม มันก็มีสารตกค้างเนาะ เราก็ทำสะอาดมันให้ได้ให้มัน สะอาด ผักบุ้งเราก็จะมาเด็ดนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเลือกเอาแต่ตรงดีๆนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยไปล้างอีกให้สะอาด2น้ำนะคะ น้ำเกลือนี่ต้องแช่ค่ะ ผักทุกอย่างทำอาหาร จะได้สะอาดหมดจด ถ้าเราซื้อเขาก็ไม่ค่อยแช่หรอก เขาไม่มีเวลาเนาะ ว่าเขาไม่ได้ค่ะ มิฉะนั้นเราทำเองนะคะ เราก็ต้องทำให้สะอาดหมดจด ผักเนี่ย สวยๆงามๆอวบๆเนี่ย ผักบุ้งเนี่ยเขาจะใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะ เขาใส่ 3-4 วันเขาก็เก็บมาขายนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราต้องเข้าใจ สังเกตเราปลูกทำไมมันไม่อวบทำไมมันไม่สวยงามอย่างเขา ลองเอาปุ๋ยใส่ดูว่าทำไมมันจะทำยังไงจะสวยเหมือนเขา โอ้โหเพื่อนๆค่ะ ใส่ปุ๋ยไป5วันนะคะ สวยอวบเหมือนเขาทำขายเลยเหมือนที่เราไปซื้อมาเลยค่ะ มิฉะนั้นเราก็ต้อง เด็ดผัก แล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ ให้น้ำเกลือมัน ดูดสารเคมีสารตกค้างปุ๋ยยูเรียออกเนาะ มันจะได้ไม่ต้องกินสารเยอะแยะ กินเข้าไปมากๆก็ไม่ดีสุขภาพ ป่วยเล็กป่วยน้อยหาสาเหตุไม่เจอเพื่อนๆเราก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะ อาหารเราเนาะ ทำเองเนี่ยดีที่สุดได้รสเราชอบแบบไหนเราก็ปรุงเอา ถ้าเราซื้อบางครั้งก็ รสชาติไม่ได้เรา แม่ค้าเขาก็แบบนี้แหละอร่อยบางครั้งเขาก็คิดอย่างนี้ถ้าเราไม่บอกเขาเนาะ มิฉะนั้นเราทำเองจะดีกว่านะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เด็ดเอาได้แต่งามๆแล้วก็แช่ไว้สัก20 นาทีนะคะก็ไปล้างค่อยมาผัดโอ้โหอร่อยค่ะ ทำกับข้าวทานเองเราต้องทำให้เป็นนะคะว่า สมควรจะล้างยังไง ถ้าเราล้างไม่ หมดจดสารตกค้างก็ ทานสารเข้าไป วันละนิดละหน่อยไปตกค้างในร่างกายนะคะเพื่อนๆลองทำค่ะ ถ้าคนเป็นแม่บ้านจริงๆถึงจะมีความสามารถทำได้เพราะว่ามันใช้เวลาเนาะ ไม่เหมือนเราไปซื้อเขา ตัดฟึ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 ดเสร็จเรียบร้อย พอเด็ดเสร็จแล้วเราก็ กลับด้านนะคะให้เขา น้ำเกลือเข้าไปดูดสารเคมียูเรียออกให้หมดนะคะก็ทิ้งไว้20 นาทีนะคะค่อยไปล้างอีก2น้ำค่ะ ก็ทำการผัดนะคะทีนี้เราก็จะมาเตรียมนะคะเตรียมเครื่องผัดค่ะ เราก็จะหั่นพริกนะคะใส่พริกเผ็ดมาก2 เม็ดเผ็ดน้อย2 เม็ดแล้วก็กระเทียมหัวใหญ่นะคะกระเทียมจีนค่ะ เราก็จะหั่นพริกก่อนนะคะ พริกนี่เผ็ดน้อยค่ะ สำหรับคนไม่ทานเผ็ดก็ ทำอาหารใส่พริกนี้ดีที่สุดค่ะ จะเผ็ดน้อยมากนะคะเพื่อนๆ ส่วนกระเทียมเราก็จะทุบนะคะ ไม่ต้องเอาละเอียดมากค่ะ เราจะได้หยิบทานง่ายนะคะเพื่อนๆ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็มีซีอิ๊ว มีซีอิ๊วโอ้ยโทษค่ะ มีน้ำมันหอยมีผงนัวผงชูรสเนาะใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็มีน้ำตาล มีเต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนๆที่ต้องใส่นะคะมาเรามาเตรียมเครื่องปรุงเลยค่ะ เราก็จะใส่ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงนัว ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆแล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะคะ ขอเติมซีอิ๊วขาวไป1ช้อนโต๊ะนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เวลาไปผัดจะได้ผัดง่ายค่ะ นี่เราก็เตรียมผักนะคะ ผักเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยสะอาดหมดจดแล้วนะคะ หลังจากแช่ไว้20 นาทีค่ะเพื่อนๆ ผัดเลยค่ะ ใช้น้ำมันประมาณนี้พอค่ะ เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะผัด น้ำมันร้อนๆนะคะ เราก็ลงเลยค่ะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ ผัดบุ้งต้องผัดไฟแรงๆนะคะ กระเทียมไม่ต้องหอมไม่ต้องเหลือง ก็ใส่ไปเลยค่ะ เอาน้ำล้าง ถ้วยนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เปิดไฟให้แรงๆเลยค่ะแรงสุดเลยค่ะ พอเรา ใส่เครื่องเสร็จ แล้วก็กลับนะคะ แค่นี้เราก็ได้ผัดผักบุ้งไฟแดงรสอร่อยอร่อยนะคะ ลองทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสีสวยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ